กินนอนใช้เดือนละ 5 ล้าน สู่ชีวิตมืดในเรือนจำ คลังกระเป๋าหรูใบเตย สุธีวัน ไม่ใช่แค่คนรวยที่จะซื้อได้ ราคาแต่ละใบทำอึ้ง ถึงขั้นกลายเป็นลูกค้า VVIP เป็นนักร้องสาวอีกคนที่สวยและรวยมาก สำหรับใบเตย สุธีวัน ภรรยาสุดสวยของดีเจแมนพัฒนพล ที่เจ้าตัวเป็นอีกคนที่ยืนหนึ่งในเรื่องของแบรนด์ โดยเฉพาะกระเป๋าหรูแบรนด์ต่างๆ ที่ครั้งหนึ่งเจ้าตัวเคยเปิดคลังแสงกระเป๋าที่มีทุกยี่ห้อ ให้แฟนคลับได้เห็นถึงความ luxury ของใบเตย ผ่านทางรายการพังตู้ บอกเลยว่าแม่รวยจริง โดยในรายการใบเตยได้เผยว่าตนใช้งบในการช้อปปิ้งไม่ต่ำกว่า 5 ล้านบาทต่อเดือน พร้อมบอกอีกว่าตนเองได้เป็น VVIP ทำให้ได้รับสิทธิ์ต่างๆก่อนใคร หากทางแบรนด์มีสินค้าใหม่ๆเข้ามา ก็จะได้เลือกซื้อสินค้าก่อนคนทั่วไป ซึ่งใบเตยได้เป็นระดับ VVIP ของแบรนด์ Chanel และได้พูดอวยยศว่าทางแบรนด์ Chanel มีบริการ VVIP ที่น่าประทับใจมาก เพราะได้มีการส่งของขวัญต่างๆมาให้ลูกค้าอย่างต่อเนื่องในวันสำคัญต่างๆจากนั้นใบเตยก็ได้เปิดกรุกระเป๋าแบรนด์เนมหรูทุกใบให้ได้เห็น ไม่ว่าจะเป็น Fendi Miu Miu และแบรนด์อื่นๆอีกมากมาย ซึ่งกระเป๋าหรูบางแบรนด์ในคลังของใบเตยก็มีเพียงไม่กี่ใบในประเทศ โดยเธอได้เผยเคล็ดลับในการซื้อกระเป๋าว่า อย่างแรกต้องเลือกซื้อใบที่มีแนวโน้มว่าราคาจะขึ้นก่อน โดยดูจากการที่กระเป๋าใบนั้นเป็นใบที่ Global Ambassador ใช้มาก่อน แม้ว่ากระเป๋าแบรนด์เนมบางรุ่นจะไม่ได้มีมูลค่าถึงแตะหลักล้าน แต่ก็มีใบที่มีคุณค่าทางจิตใจ เพราะหายากและมีการจำกัดจำนวนการผลิต ซึ่งใบเตยก็ได้มาไว้ในคลังแสงของตนเอง และกระเป๋าที่มีราคาแพงที่สุดในกลุ่มของใบเตย ก็คือยี่ห้อ Hermes รุ่น Hermes Crocodile Kelly เป็นกระเป๋าที่ทำมาจากหนังจระเข้สายพันธุ์หายาก ที่มีราคาสูงถึง 2,500,000 บาททีเดียว และอีกทั้งใบเตยยังได้เผยเคล็ดลับของการเป็นระดับ VVIP ของแบรนด์ต่างๆว่าต้องเริ่มต้นซื้อสินค้าตั้งแต่ราคา 500,000 บาทขึ้นไป แต่บางแบรนด์อาจจะต้องเริ่มซื้อสินค้าที่หลักล้านถึงจะได้ตำแหน่ง VVIP